รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ Info Life TV กับผมกาก้านวินยาศรีสัปดาห์นี้กาก้าก็อยู่กับ Honda รุ่นใหม่ล่าสุดของค่าย Honda เป็น HRV ใหม่ล่าสุดที่เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร มาพร้อมกับระบบไฮบริดหรือระบบไฟฟ้าที่ทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเอง สัปดาห์นี้กาก้าจะพาท่านผู้ชมไปชมอะไรไปเที่ยวที่ไหน รวมถึงสาระดีๆอะไร เดี๋ยวไปติดตามชมครับกับ HRV
Toyo Tires.
เมื่อโลกเปลี่ยนไปทุกคุณค่าก็ต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนด้วยความเชื่อกับมาตรฐานใหม่ของ Plug-in Hybrid ที่ประหยัดเหลือเชื่อ และแรงเหนือชั้น New MG HS PHEV Refinement.
ช่วงสาระดี
สวัสดีเพื่อนชาว Biker Thailand นะครับ วันนี้ผมมี gadget ดีๆ อีกหนึ่งอย่างครับผมมาให้เพื่อนเนี่ยได้ทำความรู้จักกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมบอกว่าเป็นน้ำยาอเนกประสงค์นะครับที่ไว้ใช้ล้างสิ่งสกปรกออกจากรถของเรานะครับ แต่ว่าหลักๆที่มันตรงกับกลุ่มมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้มากกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำยาพวกล้างห้องเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำยาที่ล้างโซ่ทำความสะอาดโซ่โดยเฉพาะนะครับ ส่วนอีกตัวเนี่ยตัวนี้จะเป็นน้ำยาล้างอเนกประสงค์ก็คือใช้ได้ทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยวผมจะโฟกัสที่ 2 ตัวนี้ก่อนนะครับนั่นก็คือตัวนี้นะครับ K win ตัวล้างห้องเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวล้างโซ่ วิธีการใช้งานก็ไม่มีอะไรนะครับ จะเห็นว่ารถผมเนี่ยตอนนี้ เนี่ยครับที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะก็คือว่าไปออกทริปมานะครับ แล้วก็สกปรกมาก ก็เห็นว่าล้อเนี่ยดูครับล้อจะเป็นแบบเป็นคราบ เป็นพวกคราบน้ำมันอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็โซ่เนี่ยก็เดี๋ยวต้องทำความสะอาดใหม่นะครับ ผมจะสาธิตให้ดูครับว่าตัวนี้เนี่ยพอใช้ไปแล้วเนี่ย มันดีอย่างที่เขาโฆษณาหรือเปล่านะครับ ฉีดเลย แล้วเดี๋ยวมาดูตอนทิ้งแล้ว5 นาทีเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าตัวนี้คือ น้ำยาล้างห้องเครื่องเดี๋ยวผมจะฉีดพวกล้อพวกสิ่งสกปรกต่างๆนะฮะ เปิดยังไง นี่โอเค นี่ ฉีดไปเลยฮะ ขวดละ199นี่ฮะจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะ ผมยังไม่ได้ขัดไม่ได้ออกแรงขัดเลยนะทั้งหมดนะฮะก็ พวกคราบสกปรกคราบน้ำมันเนี่ยเริ่มไหลมาแล้วนะฮะดูครับ โอ้ใช้ได้เลยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวจับเวลากัน ตอนนี้41นะครับผมเดี๋ยวสัก50แล้วกันนะครับ 16:50 เดี๋ยวเราจะมา ลองล้างกันดูนะครับ โอเคครับตามที่เราสัญญากันไว้ครับตอนนี้ก็เลยมา2 นาทีนะฮะ เริ่มเห็นความแตกต่างที่เกิดขึ้นแล้วกับตอนก่อนที่เราจะฉีดน้ำยาลงไปนะฮะผมจะล้างให้ดูเลยครับว่า มันจะสะอาดขึ้นขนาดไหนนะครับนี่ผมไม่ได้ขัดเลยนะผมไม่ใช้แปรงขัดเลยนะเดี๋ยวมาฉีดกันดีกว่าโอเค go โอ้โห นี่สะอาดเลยอ่ะใช้ได้เลยนะเนี่ย ดูครับ โซ่คือขาวเลยอ่ะ ครับ ทำเป็นเล่นไปครับ ใช้ได้แล้วเนี่ย ดูฮะ ฉีดครั้งแรก นะไม่มีขัดไม่มีการขัดอะไรทั้งสิ้นครับฉีดน้ำยาอย่างเดียวแล้วก็ ล้างเลยนะฮะ โอ้ ฉีดไว้10 นาทีแล้วก็ล้างออกโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวใช้ผ้าเช็ดต่อแล้วก็จะลงจระบีขาวหรือว่า จะอะไรก็อันนี้ก็ แล้วแต่สูตรของเราเลยก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะฮะ
ค้นพบเส้นทางใหม่ที่ท้าทายกว่า ด้วยขุมพลังแกร่ง 2.3 ลิตร twin turbo พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ ใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่งท้าพิสูจน์ความแกร่งที่โชว์รูมทั่วประเทศ Toyo Tires.
เมื่อโลกเปลี่ยนไปทุกคุณค่าก็ต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนด้วยความเชื่อกับมาตรฐานใหม่ของ Plug-in Hybrid ที่ประหยัดเหลือเชื่อ และแรงเหนือชั้น New MG HS PHEV Refinement
ช่วงเกร็ดความรู้
วันนี้ผมก็ได้เอารถตู้มาเปลี่ยนโช้คอัพเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานรวมถึงการยึดเกาะถนนเป็นอย่างดี ที่สำคัญครับ YSS ให้ประสิทธิภาพหรือคุณภาพที่นุ่มนวลกับการใช้งานแม้พื้นถนนจะเป็นพื้นที่ขรุขระแล้วก็พื้นถนนไม่เรียบ ยังมีโช้คอัพรถยนต์และรถกระบะสำหรับรถที่ใช้งานท่านใดที่ต้องการโช้คอัพที่ใช้งานแล้วยึดเกาะถนนได้ดีซับแรงกระแทกได้ดีกันสะเทือนได้ดีต้อง YSS เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้การที่ผมเอารถตู้มาเปลี่ยนโช้คเนี่ย จะเป็นโช้ครุ่นไหนแล้วก็ประสิทธิภาพจะเป็นยังไงการเปลี่ยนใส่ยากไหมเดี๋ยวไปดูนะครับเดี๋ยวช่างจะเปลี่ยนให้ ครับท่านผู้ชมครับมาดูครับ YSS ตัวนี้เป็นตัว ปรับระดับได้ความหนืดความเบาความแข็งได้ตัวนี้จะปรับได้7ระดับ ผมใส่กับรถตู้แล้วบางรุ่นก็ใส่กับรถแข่งของรถกระบะ เราก็เอาไปใส่ รถกระบะเพื่อการแข่งขันแต่อันนี้เราใช้กับรถตู้เพื่อการใช้งานหลังจากใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองวิ่งดูกันว่า YSS ตัวนี้ประสิทธิภาพจะนุ่มนวลขนาดไหนการยึดเกาะถนนจะดีเยี่ยมขนาดไหนรวมถึงการซับแรงสั่นสะเทือนได้มากแค่ไหนเดี๋ยวเราไปทดสอบกันหลังจากติดตั้งเสร็จ รถตู้นี้เป็นรถสำหรับการใช้งานไม่ได้ใช้ซิ่งบนท้องถนนนะครับแต่รถบางอันนี้เราใช้เพื่อการใช้งานแต่ความนุ่มนวลและยึดเกาะถนน YSS ไม่เป็นรองใครเดี๋ยวหลังติดตั้งเสร็จเราไปชมกัน
ช่วงสปอตไลน์
วันนี้ก็มาพบกับกาก้าในช่วงสปอร์ตไลน์วันนี้ก่อนที่จะไปสนามนี้กาก้าก็ได้เอารถ มาเตรียมความพร้อมเพื่อจะไปทำการแข่งขันในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ก็มาดูกันครับว่าการเตรียมความพร้อมของรถนั้นจะต้องเตรียมอะไรบ้างรวมไปถึงเตรียมความพร้อมแม้กระทั่งคนขับรถแข่งจะต้องมีความพร้อมมากพอสมควรเพราะเนื่องจากในสนามแข่งนั้นจะต้องมีไหวพริบแล้วก็ ความสมบูรณ์ของร่างกายต้องฟิต อย่างน้อยๆต้องทนกับความร้อนที่อยู่ในห้องโดยสารได้ภายในรถแข่งนั้นก็จะไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆแอร์ไม่มีพวงมาลัยก็จะโอเคก็ยังเป็น power หรือไฟฟ้าอยู่แต่ความเย็นสบายนั้น ความนุ่มนวลนั้น อยู่ในรถแข่งจะไม่มีเลย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างต้อง เซตเพื่อความปลอดภัยของนักแข่ง แล้วก็ ทุกอย่างครับต้องผ่านมาตรฐานในการตรวจสภาพก่อนทำการแข่งขัน ถ้าชิ้นไหนตรวจสภาพไม่ผ่าน ทางสจวตหรือกรรมการการแข่งขันนั้น จะไม่ให้รถคันนั้นลงทำการแข่งขันใด ๆ ทั้งสิ้น ต้องไปทำให้ผ่านมาตรฐาน และก็ตรวจสภาพผ่านทุกครั้งก่อนแข่งขัน รถแข่ง ความปลอดภัยมาที่หนึ่งเป็นสิ่งสำคัญครับแม้กระทั่งชุดแข่งหมวกกันน็อกถุงมือ จะต้องได้มาตรฐาน การรับรองอย่างดี เพราะว่ามันจะมีเรื่องเกี่ยวกับ ไฟ ไฟนั้นคือเกิดอุบัติเหตุ หรือเกิดรถภายในรถ หรือเครื่องยนต์ระเบิดไฟไหม้ในรถ อุปกรณ์นักแข่งต้องได้มาตรฐาน ชุดแข่งทั้งหมดที่ใช้จะต้องกันไฟได้ในระดับหนึ่ง ถึงจะผ่านมาตรฐานในการแข่งขันได้ แต่บางท่านก็อาจจะ เป็นรุ่นมือใหม่รุ่นที่คาขับอยู่ ก็ฝากถึงพี่ๆน้องๆที่ เริ่มเข้าวงการทำการแข่งขัน ก็ฝากถึงให้คำนึงถึงความปลอดภัยของตัวท่านเอง เราอย่าไปคิดถึงว่าเอ้ยอะไรก็ได้ใส่อะไรก็ได้ ใช่ครับ ถ้าวันหนึ่งไม่เกิดเหตุการณ์ ขึ้น เราจะไม่รู้เลยว่าความปลอดภัยนั้นมีสิ่ง เราจะไม่รู้เลยว่าความปลอดภัยนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากที่สุดสำหรับการแข่งขัน ก็คำนึงความปลอดภัย ตัวเราเองแล้วก็เพื่อนร่วมแข่งขันต้อง ให้แข่งจบรถสวยทุกคนต้องปลอดภัยกลับออกมา วันนี้ผมเอารถมาเตรียมความพร้อมอยู่ที่ TNK Motorsport อยู่แถวแถวอ่อนนุชตัดเลียบทางด่วน ก็วันนี้จูนบายหน่งก็จะมา เซตเรื่องระบบไฟแล้วก็เรื่องจูนเครื่องยนต์ หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่เข้าใจว่ารถแข่งจะต้องจูนเครื่องยนต์ หรือทำเกี่ยวอะไรกับเครื่องยนต์ได้บ้าง รถแข่งหรือว่ารถที่ modify ก็จะมีกล่องควบคุมเครื่องยนต์อีกกล่องหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมา หลาย ๆ ท่านอาจจะมีกล่องหลาย ๆสำนัก ที่เป็นกล่อง ECU ซึ่งในตัวรถแข่งบางคันจะเอากล่อง ECU ที่เป็นกล่องหลักออก แล้วเพิ่มกล่องที่เป็นตัวกล่องซิ่งหรือกล่องโมเนี่ยกล่องสำหรับการ setting tune up ได้เนี่ยใส่เข้าไปแทนกล่องหลัก กล่องหลักก็จะไม่ใช้ครับ เพราะรถแข่งอุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับเครื่องยนต์ อุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับอำนวยความสะดวกก็จะถูกยกเลิก ไม่ได้ใช้ก็จะเหลือเฉพาะการควบคุมที่จำเป็นที่ต้องใช้ในการแข่งขันเท่านั้น ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจูนบายโหน่งนั้นเขาจะจูนรถแบบไหนและกล่องที่ใช้จะมีกล่องอะไรบ้าง
ค้นพบเส้นทางใหม่ที่ท้าทายกว่า ด้วยขุมพลังแกร่ง 2.3 ลิตร twin turbo พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ ใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่งท้าพิสูจน์ความแกร่งที่โชว์รูมทั่วประเทศ Toyo Tires.
เมื่อโลกเปลี่ยนไปทุกคุณค่าก็ต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนด้วยความเชื่อกับมาตรฐานใหม่ของ Plug-in Hybrid ที่ประหยัดเหลือเชื่อ และแรงเหนือชั้น New MG HS PHEV Refinement.
วันนี้กาก้าอยู่ที่โชว์รูมรถหรูสปอร์ต สายพันธุ์แก่งบอกว่าความแรงต้องที่นี่เลยครับเฟอร์รารี่เดี๋ยวกาก้าจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าวันนี้กาก้าจะพาท่านผู้ชม ไปพบกับรถเฟอร์รารี่รุ่นไหนที่สำคัญครับ เป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่เข้ามาในเมืองไทย แล้วจะไปดูกันว่าใครที่เป็นเจ้าของเฟอร์รารี่คันใหม่คันนี้ เขาคนนั้นเป็นใครเดี๋ยวตามกาก้าไปดูกับโชว์รูมเฟอร์รารี่ที่นี่ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็กลับมาพบกับ Car Today กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่ Cavallino Motor ซึ่งเราได้รับเชิญเป็นพิเศษเลยนะครับมาเจอกับดรวิกาศนะครับดอกจันนะครับผมวันนี้เรามารับรถรุ่นนี้เลยด้านหลังนี่ครับตอนนี้ผมขอถามเลยว่า ทำไมบอสถึงต้องเป็นรุ่นนี้เป็นคันนี้ครับผม
ครับก็ เป็นนักแข่งด้วยนะครับผมเองชื่อวีรกาศเป็นนักแข่งด้วย
ใช่เป็นนักแข่งอยู่ ครับผม
แล้วก็ ปัจจุบันก็ยังแข่งรถอยู่ทีนี้ก็
ใช่
ชอบความเร็วเนี่ย ก็มีความหลงใหลในรถเฟอร์รารี่
ครับผม
เพราะรถเฟอร์รารี่ก็จะเป็นรถที่แบบมีความเร็วความแรง
ครับ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือความสวย นะครับรุ่นนี้เนี่ยชื่อเฟอร์รารี่
อ่า
F8
F8
Tributo ครับ
Tributo
ก็ตัวนี้เนี่ยก็จะรูปร่างภายนอกก็จะดูสวยหน่อย
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็เครื่องก็แรง710แรงม้า
อ่า
นะครับก็ทำให้แบบ ให้แบบมีความสนใจอยากจะได้ขับอยากจะได้ลองใช้อะไรเงี้ยครับ
ครับ อ๋อ
นะครับ
แล้วคันนี้นี่ได้ตกแต่งอะไรไปเพิ่มไหมครับ
มี option เพิ่มเข้าไปนิดหน่อยนะครับครับก็พวก
อ๋อ
สีเบาะหรือลายสติกเกอร์อะไรเงี้ยครับลายล้อแม็กอะไรเงี้ยครับ
ครับ ตอนนี้คุณบอสได้เคยไปลองขับหรือยัง
ใช่ครับก็เคยไปลองขับที่มาเลเซียเป็นรุ่นนี้นะครับก็ได้ลองขับ
อ๋อ ที่เขาเชิญไปขับตอนนู้น
ใช่ครับครับ
เป็นไงบ้างแรงสุดๆไปเลย
ก็เป็นรถที่แบบนิ่มนวล
ครับ
สวยงามแล้วก็เร็ว
เออเห็นเขาบอกว่ามันเป็นแบบเหมือนแบบซุปเปอร์คาร์ที่แบบว่า
อันเนี้ยนะครับ
everyday use
อื
ได้
มครับ
เพราะว่ามันไม่ได้แบบเหมือนพวกพิตต้าพวก488ซึ่งมันแบบ lightweight อะไรพวกนั้นเนาะพวกนั้นอาจจะไม่ได้เหมาะกับใช้ทุกวันอันนี้ซื้อไปบอสใช้เองเลยไหมครับหรือว่าให้น้องลูกสาวใช้
ครับอืม อืม อืม ใช่ครับใช้เอง คงต้องใช้เองก่อนแล้วครับ
<laughs> คันนี้บอกได้ไหมครับเท่าไหร่ครับ
<laughs> ก็ตอนนี้อยู่ประมาณ28 29ครับ
28
ครับ 28 29
อ๋องั้นแสดงว่าไม่ได้แต่งไปน้อยสิเพราะว่าราคามัน เริ่มต้นตั้งแต่แบบแสดงว่าต้องใส่อะไรเข้าไปเยอะเลยเดี๋ยวบอสพาไปดูได้ไหมครับ
ใช่ก็มี ครับ ใช่ อ๋อเหรอฮะให้ผมโชว์
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเนี่ยเอาแรกๆเลยสีเนี่ย
ครับ ครับเรื่องสี
มันไม่ใช่แดง
ใช่ก็จะเป็นสีที่แบบ
แดงเฟอร์ปกติ
อาจจะแฟนเฟอร์รารี่อาจจะไม่ค่อยได้เคยเห็น
ใช่ใช่เมื่อกี้ผมขึ้นมาผมเฮ้ย
นะครับ
มันแดงพิเศษนี่ตัวนี้มันไม่ใช่แดงแบบนู้นแบบเดิม
อืม ใช่ใช่ครับก็ เราไปเลือกสีนี้ที่อิตาลีเลยที่โรงงานโบโลญญานะครับแล้วก็เราไปเห็นสีนี้ในโรงงานก็เลยทำให้
อ๋อ ครับ ครับ
ชอบมันนะครับก็ option แรกก็คือเรื่องสี
อ๋อ ใช่
นะครับอันนี้ครับ
บอกได้นะครับว่าสีนี่อย่างเดียวสีอย่างเดียวนี่เพิ่มเท่าไหร่
เออผม
ไม่รู้ราคา
หลักล้านเหมือนกันแต่ไม่รู้
อ๋อ โอเคเพราะว่าของแต่งนี่แน่นอนอยู่แล้ว
ราคาเป็นเท่าไหร่ ล้านกว่าใช่ครับแล้วก็
นะครับ
ถัดมาก็เป็นล้อแม็กอันนี้ก็จะเปลี่ยนล้อแม็กหน่อยอันนี้ครับ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ลาย standard ของเขาเนี่ย
ใช่ครับเป็นฟอร์สนะครับ
ก็ผมถึงว่าที่บอสบอกว่าเปลี่ยนนิดหน่อยผมว่าไม่นิดหน่อยอ่ะพอโดดไปถึง 28ผมว่าน่าจะเยอะแน่นอนเลย
<laughs> ครับประมาณนั้น
นะครับล้อ
ล้อแล้วก็
เบรก
มีที่ มีที่ภายในนะครับ
ครับ อ๋ออันนี้บอสไม่ได้ติดไอ้นี่เนาะ
ใช่
Passenger Display ใช่ไหม
อ๋อติดฮะมีอยู่ใช่มีอยู่นะครับ
ติดไหม อ๋ออันนี้ก็เพิ่มเหมือนกันเพราะตัวปกติมันจะไม่มีถูกไหมครับ
ใช่
อ่าสามารถเปิดได้เลย อ๋อบอร์ดนี่ก็เลือกแบบ นุ่ม ไม่ได้เป็นแบบ
ครับ
bucket seat จ๋าเลยเพราะตัวนั้นบอสอาจจะขับในสนามจนเบื่อแล้วล่ะ
อ่าใช่ครับ อื
<laughs> ขอนั่งสบายบ้างก็แล้วกันใช่ไหมครับ
ม ใช่ขอนั่งให้มันปรับไฟฟ้าอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็
ให้มันปรับไฟฟ้าไม่ต้องดิบมากแค่ความแรงก็พอแล้ว
ครับ แล้วก็มี
นะ
ยกหน้านะครับ แล้วก็มีอะไรคาร์บอนที่พวงมาลัย
อ๋อ
นะครับ ตัวนี้ก็ไปเลือก
ใช่ใช่ใช่
เป็นรุ่นที่ไปเลือกที่อิตาลีจะเป็นโลโก้แบบนี้นะฮะ
อ๋อ
ก็คือเป็น Atelier
อาเทเย่
ครับ
นี่แค่ scuff plate เนาะยังแบบว่า
อืม
หรูหราขนาดนี้นะครับ
อืม ก็แปลกๆไปหน่อย
แล้วพวกชุดท่อชุดอะไรได้เปลี่ยนไหมครับ
ชุดท่อไม่ได้เปลี่ยนใช่ก็
ไม่ได้เปลี่ยนก็คือเครื่องยนต์เป็นเดิมๆเลย
ใช่แล้วก็จะมีโลโก้นี้นิดหน่อยนะครับ
อ๋อก็เป็นสัญลักษณ์ของเขานะครับ โอเค แล้วเนี่ยหลังจากนี้เนี่ย พอออกไปจะเอาไปขับที่ไหนก่อนครับ
ต้อง พาไปเที่ยวเชียงใหม่
อ๋อ ขับไปเชียงใหม่เลยเนาะ
<laughs> เดี๋ยวต้องพาไปเที่ยวหรืออาจจะขึ้นไปถึงปายอะไรเงี้ยครับ
สุดยอด โอเค ไงบ้างครับสำหรับ F8 คันนี้นะครับกับบอสของเรานะครับเดี๋ยวเราจะไปลองสมรรถนะกันบอสบอกว่าจะพาเราไปเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันดูนะครับแล้ววันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค
ค้นพบเส้นทางใหม่ที่ท้าทายกว่า ด้วยขุมพลังแกร่ง 2.3 ลิตร twin turbo พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ ใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่งท้าพิสูจน์ความแกร่งที่โชว์รูมทั่วประเทศ
Toyo Tires.
เมื่อโลกเปลี่ยนไปทุกคุณค่าก็ต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนด้วยความเชื่อกับมาตรฐานใหม่ของ Plug-in Hybrid ที่ประหยัดเหลือเชื่อ และแรงเหนือชั้น New MG HS PHEV Refinement
ครับท่านผู้ชมวันนี้กาก้าก็จะพาท่านผู้ชมมาพูดคุยเรื่องที่เกี่ยวกับหมวกกันน็อกอินฟอร์ไลท์ของเราก็จะพาท่านผู้ชมมา พบปะพูดคุยกับผู้ที่ดูแล หมวกกันน็อกหรือว่าให้เกร็ดความรู้กับหมวกกันน็อกว่า หน้าฝนเราจะต้องดูแลยังไงการขับขี่มอเตอร์ไซค์หรือเวลาที่เปียกฝน เราจะต้องดูแลยังไงเพื่อไม่ให้มีกลิ่นอับหรือรวมทั้งชิวหน้า ต้องทำความสะอาดยังไงเวลาที่เจอฝนตก เชิญแนะนำหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็เบื้องต้นนะครับสำหรับการใช้หมวกกันน็อกในหน้าฝนนะฮะก็จะเจอปัญหาเรื่องของคราบน้ำฝนใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ความเปียกชื้นที่เกิดขึ้น อันดับแรกผมขอพูดถึงภายในก่อนนะครับ ภายใน หมวกซึ่งเป็นฟองน้ำกับ ผ้าร่มอะไรพวกนี้ฮะ
ครับ
ก็ วิธีง่ายๆก็คือเมื่อเราใช้เสร็จกันไปแล้วมันเปียกมันชื้นนะครับ ก็ ถอดออกมา มันจะมีหลายๆรุ่นที่ถอดออกมาได้ใช่ไหมถอดออกมา
อ๋อ ข้างในอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ตัวผ้านวมเนี่ยถอดออกมาได้ถอดออกมาแล้วก็ ไปซักกับ น้ำชมพู
น้ำอ๋อ
น้ำผสมชมพูบางๆนะครับซักเสร็จแล้วก็ผึ่งไว้ในที่ร่มอย่าไปโดนแดด
ครับ
นะฮะถ้าโดนแดดพวกฟองน้ำกับพวก
อ๋อ
ตรงนี้มันจะเสื่อมเร็ว
อ๋อหลายๆท่านหลายๆท่านผู้ชมหลายๆท่านพอเปียกกลับมาเสร็จปุ๊บแดดออกก็จะเอาไปผึ่งแดดด้วยเลย
ตากแดด ใช่จะทำให้ตัวพวกฟองน้ำนี่มันเสื่อมเร็วขึ้นนะฮะ
อ๋อ
ความร้อนนะฮะมันจะทำให้เสื่อมเร็วขึ้นก็ผึ่งลมนะฮะให้มันผึ่งลมสบายๆนะครับครับผม
ครับ ครับ ผมคนนึงแหละฮะที่เวลาที่ เหงื่อออกมาเนี่ยจะต้องเอาหมวกกันน็อกไปผึ่งแดด
ครับ
เพราะว่าต้องการให้มันแห้งเร็วหรือกินอับหายไป
อ่ะ
แต่จริงๆแล้วไม่แนะนำหรือไม่เหมาะที่จะไปตากแดด
อ่า ใช่ครับไม่แนะนำครับก็ มันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือที่เขา คนรุ่นใหม่นิยมกันก็คือเป็นพวก เคมีสำหรับทำความสะอาดภายในหมวกกันน็อกนะเป็นโฟมฉีดเข้าไปพวกนี้ก็ใช้ได้ครับเป็นโฟมฉีดเข้าไปก็จะช่วย
อ๋อมี อ๋อ
ไม่ให้มีกลิ่นอับช่วยกำจัดแบคทีเรียอะไรเงี้ยฮะที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปพวกนั้นก็ใช้ได้ครับครับผมนะก็จะสะดวกรวดเร็วหน่อย
อ๋อ ก็ ครับก็ต้องหมั่นดูแลหน่อยหมวกกันน็อกเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ใส่เข้าไปในศีรษะเรา
มัน ครับ
มันก็จะมี
คุ้มครองศีรษะเรา
เชื้อราหรือเชื้อโรคอะไรที่มันติดมา
ครับ
ก็ต้องระวังนิดนึงอ่าฮะ
จากความชื้นนะฮะครับผมครับฮะ
แล้วไปถึงชิวหน้าล่ะครับชิวหน้าที่หน้าฝนที่ขับขี่ไปเนี่ยจะต้องควรระวัง
ชิวหน้าส่วนใหญ่ถ้าหน้าฝนก็จะเจอพวกคราบน้ำคราบอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็ เอาไป วิธีดูแลเบื้องต้นก็คือส่วนใหญ่จะแนะนำเป็นน้ำเปล่า
อ๋อน้ำเปล่านะฮะ
น้ำเปล่ากับผ้านุ่มๆเช็ดนะฮะ
ผมนี่ไม่ได้เลยครับ ปาดปาดปาดเลย
อันนั้น ถ้าสมมติว่าไปติดพวกโคลนมามันจะทำให้ชิวเป็นรอยได้นะครับแต่ว่าถ้า ไม่ติดพวกโคลนอะไรมากเป็นคราบปกติก็ใช้น้ำเปล่าแล้วก็ใช้ผ้าสะอาดเช็ดนะฮะแล้วก็ไม่แนะนำไม่ใช้พวกน้ำยาที่มีส่วนผสมของโซเวนต์พวกนี้
นะ อืม อ๋อ
ถ้าเป็นพวกชิวใสยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่พวกชิวที่เคลือบ
ครับ เครื่องประหลอดอะไรเงี้ย
ประหลอดมา มันจะลอก
โอ้หลายๆเนี่ยก็หลายๆเคสก็เจอครับที่เราไม่รู้แล้วก็ไปใช้งานผิดประเภท
อ่า ครับ ใช่ฮะแล้วเอาน้ำยาเขาคิดว่าเป็นน้ำยาทำความสะอาดแล้วมีส่วนผสมของพวกโซเวนต์พวกนี้มาพอฉีดเข้าไปเงี้ยมันเช็ดมาชิวมันลอกเพราะว่าตัวสารเคลือบที่อยู่บนผิวชิวอะฮะมันเป็นสารเคมีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาสารเคมีที่มันไม่ถูกกันมันเจอกันมันก็ทำให้
หรอก ครับ อ๋อ
ไม่
ชิว
มันลอกได้
เป็นรอยเป็นแล้วก็ลอกง่าย
ใช่ครับครับผม
การดูแลรักษาก็ต้องควรระวังนิดนึงคนที่ใช้หมวกกันน็อกที่เป็นชิวประหลอด
ใช่ครับ
ถ้าเป็นกระจกใสเลยเนี่ยก็จะปัญหาตรงนี้ก็จะไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะ